และนี่คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน All Star Tower Defense อี พี ที่ สี่ นะครับผม นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาเดินทางกันนะครับกับ Story Mode ครับเราจะลง Story Mode แบบบ้าคลั่งครับ เปิดมาผมจะสุ่มเอากิลกาแมสครับด้วยเพชรห้าสิบ นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ครับผม เพราะว่าดวงผมน่ะ มันเกลือจิตจัดไปเลยดิครับผม จากนั้นครับผมก็เดินทางนะครับไปที่ Story Mode นะครับ หลังจากที่ผมเดินทางมาถึงครับผมเปิดด้วยการวางวิลิมูรูเทปผมสุ่มได้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม หลังจากนั้นผมก็อัพเป็นขั้นสองครับผม ซึ่งขั้นสองนั้นเป็น skill ที่เท่มากๆครับ เป็นการเสกพายุ พอถึงขั้นที่สามครับผมอัพได้นะครับผมเป็น skill ที่ตีแอร์ได้นะครับ พอถึง wave สิบห้านั้นผมก็ได้อัพเต็มนะครับทุกตัวนะครับผม ผมวางทั้งหมด สาม ตัวแล้วก็เคลียร์แบบ easy ครับ ผมเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็เคลียร์แบบ easy เหมือนกันนะครับผม ดูหน้าไปทีหนึ่ง <laughs> ได้ตัวละครมาครับผม และรอบนี้นะครับผมลงกับน้องนะครับ ซึ่งน้องผมได้ใช้ลูฟี่เกียร์สี่สเต็กแมนซึ่งมันบอกเลยว่าลายตามากครับ เหมือนว่าริมูรูเนี่ยโดนอะไรสักอย่าง แล้วก็เคลียร์แบบ easy easy ไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็เวลาเคลียร์เนี่ยนะ เราจะได้เลเวลเพิ่มนะครับของ unit ที่เราเอามาลงด้วยนะครับ ผมว่าใช่ ผมว่าใช่ยังไงก็คากาชิทุกคนดู โอเค ผมจะลงกันนะครับผม ลอยด้วยยังไงก็คากาชิครับผมเงาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เคลียร์แบบ easy easy ครับผม หลังจากที่ผมลงเสร็จครับผมคีระก็เข้าตู้ครับผม ผมก็เลยต้องรีบทำการฟาร์ม damage ครับ เพราะคีระเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆ ผมเปิดด้วยการวางริมูรูครับผม เพราะว่าริมูรูเนี่ยผมต้องรีบวางนะ เพราะว่ามันจะสะสม damage ไปเรื่อยๆครับผม หลังจากที่ผมวางเสร็จเรียบร้อยครับ ผมจะวางริมูรูไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ดีมาก จากนั้นก็วางโทโรกิตรงนี้ครับผมจะแบ่งการวางโทโรกิสองจุดนะครับ จุดข้างหน้าแล้วก็จุดข้างหลังตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็จะวางวีรบุรุษสิบวิหรือว่าแม็กดิกที่ผมเรียกกันนะครับผม ผมไม่รู้ชื่อจริงๆของมันนะ ผมก็จะวางสองจุดเหมือนโทโรกิครับผม แต่ว่าจะวางตรงแถวหน้าหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เหลือแค่มาราระครับผมที่ผมจะต้องรอเงินนะครับ แล้วก็ฟาร์มเงินต่อไปเรื่อยๆครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพคูณ speed หนึ่งพัน เลยนะคนดู ก็นะครับเป็นการฟาร์มมาราระเนี่ย มาราระเป็นตัว damage ที่แรงดีนะ แต่ว่าติดอย่างเดียวคือมันแพงไปหน่อยนะครับผม ผมก็แบบต้องฟาร์มแบบยาวๆเลยอะเออผมเนี่ยเดินทางมาถึง wave หกสิบเจ็ด นะครับ จากนั้นก็แตกพ่ายไปในที่สุดครับผม โดยมอนโอโรจิมารุนะครับ ก็ได้เข้าบ้านผมไปครับผม ผมไปได้ หกสิบเจ็ด wave และ damage อยู่ที่ หนึ่งจุดหก billion นะครับผม ซึ่งเป็น damage ที่เยอะมากๆครับ พอผมรับเพชรเสร็จครับ ผมก็สุ่มคีระมาครับ ซึ่งได้คีระทั้งหมด สอง ตัวนะครับผม ตอนนี้ก็หาคีระอยู่เนาะ แต่ว่าต้องเหลืออีกตัวหนึ่งครับ เพราะว่าผมจะเอาไปทำคีระหกดาว ซึ่งครับผมก็ได้มาแบบ easy easy อยู่นะครับผม แต่ว่าก็สุ่มหลายครั้งเลย ก็เกือบการตีครับสุ่มไป สี่สิบ รอบครับ ก็แบบนะ ก็ดวงดีเกินครับผม ก็นะครับยังไม่ได้มานะ ก็ครั้งสุดท้ายครับผม สุ่มก็ไป เออเกลือ แล้วก็ได้คิระมาครับผม แต่ว่านะครับผมผมแอบหัวหมออยู่นะ ก็คือผมสุ่มสิบครั้งเนี่ยไปเกือบการันตีใช่ไหม ผมก็จะ เอ เอฟ เค ครับผม หลังจากนั้นนะก็ดูส่วนผสมคิระครับ แล้วก็หาส่วนผสมจากตู้โก แต่มันก็ไม่ได้มาครับผม ก็เปิดส่วนผสมไปครับผมซึ่งซาสึเกะได้เข้าตู้ครับผม ผมก็ได้สุ่มซาสึเกะนะ ก็เปิดมาตัวแรกก็ได้เลยนะครับผม ตอนนี้ซาสึเกะสะสมอยู่สองตัวครับผม จากนั้นสุ่มไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็นะการันตีนะคอนโด เรียบร้อย <laughs> ก็ตอนนี้สะสมเป็นสามตัวนะครับผม ผมสุ่มไปอีกแต่พื้นที่กระเป๋าไม่เพียงพอครับ ก็เลยต้องอัพเวลตัวละครก่อน ซึ่งผมก็เลือกอัพให้ริมูรุนะครับผม เพราะริมูรุเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับผม เพราะว่ามัน buff damage ด้วย หลังจากที่ผมสุ่มนะครับผมสุ่มได้ทั้งหมดสี่ตัวครับผม ซึ่งสุ่มค่อนข้างยากพอสมควรนะครับผม ผมต้องทำซาสึเกะเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้ในกระเป๋าผมสามารถทำได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ผมเปิดหาสูตรจากตู้โกครับ แต่มันก็ไม่มีครับผม ก็โอเคครับ เดี๋ยวซาสึเกะเราจะไว้กันทำในคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวเราจะไปลง story กันต่อนะครับผม เนี่ยนะครับ เห็นไหมซาสึเกะผมเนี่ยมีทั้งหมดนะ เท่านี้นะครับ ก็คือหกตัวนะครับ ซึ่งสาซึ่งสามารถนะครับทำซาสึเกะนะครับได้ครับผม จากนั้นผมก็ไปลงด่านวิลเลจครับ แล้วก็ไปเจอเมโรดัสนะครับผม ซึ่งเป็นบอสตัวสุดท้ายของด่านเจ็ดบาปนะครับผม หลังจากจะจบด่านนะครับเจ็ดบาปนะครับ เราจะได้เป็นหมอนนะครับ เป็นสัตว์ขี่นะ ไม่ใช่สัตว์ขี่ดิ เขาเรียกว่าเป็นพาหนะนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็โดนดีดตัวมาครับที่สนามประลองนะครับผมของด่านเจ็ดบาปนั่นเองครับผม จากนั้นนะครับผมก็นะครับเดินสำรวจ map อีกเช่นเคยครับ เป็นการจากลา map เป็นครั้งสุดท้ายนะครับผม ผมนะครับรอบนี้นะครับผมเริ่มมาแปลกนะครับผม ผมกดด่าน normal นะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยผมจะนะครับลงเปิดด้วยตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ริมูรูครับผม เพราะว่าริมูรูนั้นนะครับเป็นตัวที่โจมตียากมากครับ ผมเปิดมาด้วยการวางแมกนิกครับ แต่ผมยังไม่วางหรอกนะ ก็คือแผนของผมก็คือผมจะรอนะครับผมตัวละครนะครับ monster เนี่ยมันวิ่งออกมาครับผม หลังจากนั้นผมก็จะวางแมกนิกพอดีครับผม มันจะทำให้สามารถตีได้ครับผม เพราะว่าแมกนิกอ่ะเป็นตัวที่แบบตีนานมากๆครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวเนี้ยในอนิเมะมันชื่ออะไรครับผม ผมจะเรียกมันว่าแมกนิกแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นชื่อในเกมนะครับผม ก็นะครับตามแผนนะครับผม ผมก็จะรอให้ตัววิ่งมันมาครับ หลังจากนั้น ตัววิ่งก็จะเข้ามาทุกตัวนะครับผม แล้วก็รออยู่ครับผม ตอนนี้นะครับตัวสีแดงก็ออกมาครับผม ผมรอนะครับห้าตัวครับผม จากนั้นผมก็กดพอดีครับ จากนั้นมันก็เคลียร์ตัวละครทุกตัวครับ เป็นแผนที่ดีนะ หลังจากนั้นผมก็วางตัวบูม่านะครับ ฟาร์มเงินไปนะครับผม หลังจากที่ผมวางบูม่าเรียบร้อยครับผม ผมก็นะครับทำการฟาร์มแมกนิกนะครับผม ก็นะครับมอนหลุดค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ ก็ใช้ได้นะ เพราะว่ามันมอนหลุดนะครับ ยังไงมันก็หลุดหลุดอยู่แล้วครับผม เพราะว่าผมไม่มีเจนอสเนาะ เจนอสห้าดาวนะครับผม ผมได้ทำการวางริมรูไว้ข้างหลังครับ ทำการดักครับผม ซึ่งเหตุผลที่มอนหลุดคือนะครับ มันเป็นวิ่งไวเกินครับ ปกติเนี่ย ถ้าผู้เล่นทั่วไปเขาจะวางไว้ตั้งแต่ข้างหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเจนอสเนี่ย สามารถตั้งไว้ข้างหน้าได้เลย แต่ผมเนี่ยไม่มีครับผม แต่ผมอยากเล่นข้างหน้านะครับผม ผมทำการเปิดเอฟเฟกต์ครับ เพราะอยากดูเอฟเฟกต์นะครับ เพราะว่ามันว่างไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เอฟเฟกต์ก็อลังการพอสมควรนะครับผมสำหรับตัวแมกนิกนะครับสำหรับท่าแรกนะก็โอเคนะครับพอถึง wave สิบห้าก็เหมือนเดิมครับแต่มาเหมือนฉากเดิมอีกแล้วนะครับก็คือวางริมูรุเนี่ยนะครับผมก็วางไว้ทั้งหมดห้าตัวนะครับผมซึ่งก็เป็นจำนวนที่เยอะมากๆครับผมซึ่งไงผมก็ไม่เห็นบอสอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับผมก็เคลียร์ easy easy เลยนะครับผม ก็มีประมาณนี้กับการลงด่านเจ็ดบาปนะครับผม หลังจากที่ผมลงด่านเจ็ดบาปเสร็จนะครับผมผมก็เดินทางมาที่ด่านดาบพิฆาตอสูรนะครับผมเปิดมานะครับในการโดยการวางโทโรโดกินะครับผมซึ่งเป็นตัวเปิดที่ดีนะครับแต่เพราะว่าผมแม่ไม่วางข้างหลังนะครับผม ผมคิดว่ายังไงผมก็รอดนะครับผมหลังจากนั้นนะครับพอถึง wave ที่เก้าเนี่ยตัวแอร์ก็ออกมานะครับผมผมก็ได้ทำการนะครับวางฟรีเซอร์นะครับผมซึ่งฟรีเซอร์เป็นตัวที่เคลียร์แอร์ดีนะครับสำหรับมือใหม่แล้วผมซึ่งผมก็ใช้นะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ใช้ฟรีเซอร์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าฟรีเซอร์เนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมนะตอนนี้เพราะว่าผมมีทั้งริเบอร์รูทั้งแมกนิกนะครับผมที่ตีแอร์ได้ดีมากๆครับผมเป็นตัวยืนพื้นที่ตีแอร์ได้นะครับซึ่งริมูรุเนี่ย damage มันเยอะมากๆครับแต่ว่าราคามันแพงไปหน่อยครับผมใช้ฟรีเซอร์ครับก็ตอนนี้ครับเราจะมาจับตาดูบอสกันนะครับผมเห็นว่าทุกคนเห็นว่าตะกี้ ผมมองไม่ทันอ่ะเออ ก็คือแบบมันเคลียร์ไวจัดๆนะครับผมถ้าใครมองทันก็นะบอกด้วยแล้วกันนะผมรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวจากดาบพิฆาตอสูรที่เป็นตัวปีศาจแมงมุมนะครับผมอืมเป็นลูกแมงมุมนะเป็นอสูร ข้างขึ้นปะหรือข้างแรมไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้ละไม่ได้ดูนานมากเลยนะครับดาบพิฆาตอสูรเนี่ย นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเมตาไนท์ก็เข้าตู้ครับผมความสนุกจึงบังเกิดนะครับผมผมมีเพชรแค่สองร้อยครับผม ผมก็สุ่มเข้าไปแล้วผมคิดว่าผมจะได้ไหมล่ะใช่ครับผมเกลือจะจัดเลยนะครับผมแต่ผมผมก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะผมสุ่มไปเรื่อยๆครับผมจนมันไม่ได้ นะครับไปพี่ผมผมนะครับก็ทำก็เกิดขึ้นนะครับผมผมได้ทำการหาให้อาหารนะครับให้กับคีระนะครับซึ่งผมก็เพิ่งมารู้อีกทีหนึ่งว่า quest อะไอตัวเนี้ยมันเสร็จแล้วก็คือ quest อัพ damage ถึงยี่สิบอะ ก็คือผมทำเสร็จตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ก็แบบ เศร้ามากเลยนะครับผมเออก็แบบเศร้าเศร้ามากๆนะครับแต่ว่านะครับผมสมองผมก็ยังไม่หมดหยุดเพียงเท่านี้ครับผมหาทำ quest อื่นครับก็คือ quest Evo นะครับซึ่งได้เพชรทั้งหมดสี่สิบเม็ดนะครับผมผมได้หา อี พี ครับแต่ก็มีแค่ตัวเดียว ก็ทำเป็นสี่ดาวไปครับผม หลังจากนั้นก็หาตัวอื่นนะครับผมซึ่งสามารถทำได้ครับหาในกระเป๋าคือแบบล้างกระเป๋าเลยเออ ว่าตัวไหนเนี่ยควรทำตัวไหนไม่ควรทำหาตัวไหนว่า อีโวได้ อีโวไม่ได้นะครับผมเออตัวนี้ อีโวได้ไหมอันนี้อันนี้ อีโวไม่ได้โอ้ขยะโอ้ขยะจังเลยเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ไม่น่าจะ อีโวได้ตัวนี้ก็ใช้สองตัวเหมือนกันอ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะตัวนี้เออตัวนี้ขั้นตันแล้วไหมนะ แล้วก็หาตัวอื่นไปนะครับผมแต่ว่าตัวล่างๆผมจะไม่ใช้นะครับผมเพราะว่ามันเอาไว้เป็นส่วนผสมให้ซาสึเกะนะตัวนี้ อีโวได้เอา อีโวไปเลยครับผมได้เป็นแพนด้านะตอนนี้ quest ยังไม่เสร็จนะครับก็หาตัวอื่นไปเรื่อยๆนะ เฮ้หาตัวไหนดีหาตัวไหนดีไม่มีนะไม่มีอะไร ไม่มีเลยไม่มีเลยอ่ะตรงนี้วิวัฒนาการได้แต่เก็บไว้ทำเจน้อยครับผมผมใช้หัวสมองสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมในการสุ่มนะครับตัวละครพวกนี้นะครับมา อีโวนะครับทำให้ได้เพชรทั้งหมดสี่สิบเม็ดเนาะผมสุ่มมาครับผมแล้วก็เอาไททันนะที่ผมเพิ่งสุ่มได้มาซึ่งเป็นเกลือจัดๆนะครับผมกดไปที่ล่าสุดครับเพื่อเช็คดูว่าตัวละครไหนเข้ากระเป๋าเราเร็วที่สุดครับจากนั้นผมก็ อีโวไททันครับผมกลายเป็นไททันล่างสุดยอดนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็รับเพชรไปครับผมแล้วก็สุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งคิดว่าผมจะได้ไหมล่ะ เดี๋ยวคอยดูจะได้หรือเปล่าลุ้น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 อะเกลือฮะ <laughs> บอสซัมอีกแล้วนะครับ ก็คือเขาเรียกอะไรมันชื่ออะไรซากุระนะครับผม ผมยังไม่ยอมแพ้ครับผมผมหาตัวอื่น อีโวไปเรื่อยครับตัวนี้ อีโวได้ไหมอ่าไม่ได้เฉยเลยมีน้อยจัด ตัวนี้ อีโวได้ไหม ตัวนี้ อีโวได้โอ้ไม่ได้เออตัวนี้โอเค อีโวไปครับผม แต่ quest มันก็ยังไม่เสร็จนะครับผมผมก็ต้องหาตัวอื่นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็หาไปอีกครับผมก็ไม่มีสักทีนึงนะครับผมผมก็เลยต้องทำการสุ่มใหม่ครับแต่ตอนนี้ยังได้อยู่ครับผมอัพไปครับผมก็กลายเป็นร่างสีแดงแล้วก็เป็นตัวเดียวกันกับที่ผมได้มานะครับผม โอเคจากนั้นก็หานะครับผมใน inventory แต่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมผมยืนนิ่งๆนะครับรอความตายอยู่อย่างช้าๆแล้วผมเพราะว่าเมตาไนนั้นเป็นตัวหลังจากนั้นนะครับผมก็สุ่มตู้โกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งก็ได้ตัวละครมาครับผมจากนั้นก็ อีโวครับผมแต่ยังไม่พอครับผมผม อีโว เพิ่มอีกนะครับก็ไอตัวซ้ำนี่แหละ อีโว เพิ่ม จน quest เด้งนะครับผมผมก็ทำการสุ่มครับผม ซึ่งผมก็ใช้โดสามร้อยแล้วนะครับผมในการสุ่มได้เมตาไนท์มาครับผมผมดีใจมากครับผมผมก็แบบนะ cap ไว้เลยอะเออก็แบบเป็นเมตาไนท์ให้รหัสไก่นะเป็นเป็นตัวละครที่ดีมากๆครับผมเป็นตัวที่สามารถเข้าร่างได้แล้วผมซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปลง story กันนะครับผมเมตาไนท์จะเอาไปลง story กันนะครับคนดู <laughs> ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยครับแล้วเราจะไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับเจอกัน อี พี สี่ครับ อี พี สี่เราจะทำซาสึเกะหกดาวนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ทำยากมากๆครับผมก็โอเคทีนี้จบเพียงเท่านี้ครับผมลากันไปก่อนสวัสดีครับ